เมื่อไรเธอจะหายโกรธ เมื่อไรจึงจะยอมให้งอ ทุกนาทีฉันปวดร้าวและทรมานเพราะการเฝ้ารอ สิ่งดีๆผ่านไปไม่มองเห็น กลับจะเป็นจะตายก็เพราะเธอ รู้ว่าเธอคือความหมายแต่รู้มาตอนเกือบจะสายเกินไป กว่านี้ ไม่คิดเลยว่าจะรักเธอจะรักเธอจะรักขนาดนี้รู้แล้วเวลาไม่มีเธอมันว่างเปล่าไม่เหลือหัวใจอีกแล้วเธออย่าทิ้งไปขาดเธอไปวันนี้คงขาดใจ อยากจะขอเธออภัยให้สักครั้ง
สนับสนุนโดย Honda Click Play ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ
โอ้ยได้ออกกำลังนี้ก็หายเมาหน่อย
นี่แม่ทำอะไรไปอ่ะแม่รู้ตัวบ้างหรือเปล่า
แกจะมาโทษฉันไม่ได้นะ ถ้าไม่ใช่เพราะเพื่อนแกมันก็ไม่มาเป็นงี้หรอก
แต่นี่มันวันเกิดยายนุชแม่ก็น่าจะใจเย็นกว่านี้แม่ไม่คิดเหรอไงว่าน้องเขาจะเสียใจมากแค่ไหนอ่ะ งั้นเดี๋ยวนัดไปดูน้องก่อนแล้วกันนะ
โอ้โห คุณป้าคะคุณป้านี่เด็ดจริงๆนะคะหนูเห็นตอนหน้าพี่กุลจุ่มเค้กนะดูไม่ได้เลยค่ะคุณป้าสะใจมากเลยค่ะ
โอ้ยชอบเหรอ
ชอบค่ะ
นี่ขนาดเบาๆนะถ้าจะให้ฉันเอาจริงๆนะนางนั่นน่ะโดนหนักกว่านี้อีก
โอ้โห
ใช่
เสียดายมากเลยค่ะคุณป้าที่หลังเอาหนักๆเลยนะคะ
เสียดายเหรอเสียดายเค้กใช่ไหม แหมผมอ่ะคุณแม่ครับเสียดายเค้กมากเลยนี่ผมยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ยเค้กอะไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า
อี
พี่ต้องขอโทษแทนแม่ด้วยนะนุช แม่เขาเมาอ่ะเขาก็เลยทำอะไรไปไม่รู้ตัวอย่าโกรธแม่เลยนะ
นุชไม่ได้โกรธแม่หรือพี่กูหรอกพี่นัท
แล้วถ้างั้นนุชร้องไห้ทำไมล่ะ
ทำไมเขาไม่มาล่ะพี่นัท วันนี้วันเกิดของนุชอะ แต่เขาไม่เห็นความสำคัญของนุชเลยอะพี่นัทเขาไม่
ไม่เป็นไรนะนุช ใครไม่สนใจยังไงก็ไม่เป็นไร ยังไงก็มีพี่มีแม่มีเพื่อนอีกตั้งหลายคนที่เห็นความสำคัญน่ะอย่าเสียใจไปเลยนะ
วันนี้ผมมีความสุขมากนะเอมี่
เอมมี่ก็มีความสุขเหมือนกันค่ะงั้นเอมมี่ไปก่อนละกันนะคะ
โทรเลยนักหนาวะ นี่เลิกวะ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
มีความสุขมากๆนะนุช และอย่าคิดมากล่ะ
นุชจ๋าพี่มาจ้า
พี่พร
คุณนัท
ทุกคนรู้จักพี่พรแล้วเหรอคะ
รู้จักกันมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
พี่พรคะนี่พี่นัทพี่สาวนุชค่ะ พี่นัทนี่พี่พรค่ะ
เรารู้จักกันแล้วล่ะนุช
พี่พรน่ะเขาเป็นพี่ชายแท้ๆของทิชาเองอะนุช
จริงเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าโลกมันจะกลมขนาดนี้
ใช่นุช โลกมันกลมจริงๆเลย
พี่พรรู้จักกับนุชได้ยังไงอะ
พี่กับนุช เราเป็นเพื่อนกันอะ
นึกไม่ถึงเลยนะคะ ว่ายายนุชจะไปรู้จักกับคุณทศพรด้วย ใครๆก็รู้ว่าชื่อเสียงเขาเรื่องผู้หญิงเป็นยังไงอะ แล้วเนี่ย เขาคบกันถึงขั้นไหนเราก็ไม่รู้อะค่ะ นัทไม่สบายใจเลยอะ
ผมว่าคุณนัทคอยดูอยู่ห่างๆก่อนดีกว่าไหมครับ
แต่ว่ายายนุชเขาเป็นคนหัวอ่อนแล้วก็ไม่ค่อยทันคนนะคะ นัทกลัวว่าถ้าเกิดปล่อยไว้อะอาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอะ
งั้นคุณนัทก็ต้องลองคุยกับคุณนุชดู น้องคุณเขารักคุณมากนะครับเขาน่าจะเชื่อในสิ่งที่คุณเตือนนะ
ก็ได้ค่ะ นัทจะลองคุยกับน้องดู
<laughs>
หอมครับหอม
จ้ะ แม่ว่าหนุ่มสาวคุยกันเองดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อนแล้วกันเหนียวตัวไปหมดละ
ครับ ขอบคุณมากครับแม่
จ้า
ครับ
ทำไมนุชไม่บอกว่าคุณณชาเป็นพี่สาวนุช นุชทำอย่างนี้เห็นพี่เป็นคนอื่นใช่ไหม ที่ปกปิดเรื่องในครอบครัวแบบนี้
คือนุชขอโทษนะคะนุชไม่ได้ตั้งใจอ่ะนุชไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่กับพี่นัทรู้จักกันอ่ะ
พี่เสียความรู้สึกกับเรื่องนี้มากเลยนะ ต่อไปนี้นุชไม่ต้องโทรหาพี่อีก ช่วงนี้พี่งานยุ่ง ถ้ามีอะไรแล้วพี่จะโทรไปหานุชเองก็แล้วกัน
งานยุ่งหรือว่ามัวอยู่แต่กับผู้หญิงคนอื่นกันแน่คะ
นี่พูดอะไรอะฮะ ผู้หญิงที่อยู่กับพี่พวกนั้นก็เลขาพี่อย่างนั้นน่ะ อย่ามาทำเป็นถึงไร้สาระน่ะ พี่ไม่ชอบ
พี่พร จะไปไหนคะ
จะกลับบ้าน เบื่อ หัดปรับปรุงตัวซะบ้างนะ ถ้ายังทำตัวน่าเบื่ออย่างนี้ พี่จะไม่มาที่นี่อีก